เหล็ก สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูเหล็กกันนะผมเป็นเหล็กต่างๆในภาคเมทัล ผมจะเริ่มจากเหล็กสายแอคแทกก่อนนะ ผมจะไล่ตั้งแต่ภาคเมทัลไปยัน 4D นะผม บางทีผมอาจจะเอามาไม่ครบนะ บางอันผมไม่รู้ไง ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ เริ่มจากภาคไฮบริดวิวก่อนเลย เหล็กชิ้นนี้เหล็กสตอม เหล็กเนี้ยดีไหมก็ดีนะผมเพราะว่ามันใช้หลายตัว แบบที่เป็นของตัวประกอบอะนะ มันใช้กันหลายตัวเลย แล้วมันก็ตีแรงด้วยเหล็กสตอมอะแต่มันต้องใช้ให้ถูก bottom ให้ถูกนะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหล็กกากไปเลยอะอย่างเช่นใน Storm Capricorn ที่มันใช้ bottom Quake อะไม่ได้เรื่องเลยอะกาก คือจะดีก็ใช้กับ Storm Pegasus นะ ถ้าจะดีอะตีแรงนะ ตีแรงมากอันนี้ ตีแรงอยู่ Lightning นี่ตัวอันโกงเลยต้องใช้กับเอลดราโกเท่านั้นนะ Lightning เอลดราโก Lightning นี่ตีแรงมาก โคตรผมโคตรชอบเลย Lightning อ่ะ ตีก็แรงตี Earth Aquila ปิวได้อ่ะ ตีเหล็ก Earth ที่มันแบบไอเหล็ก Earth อะที่มันหนาๆป้องกันได้ดีอะยังปิวนะผม ผมชอบเหล็กนี้มาก ใช้ได้แค่เอลดราโกเท่านั้นในเรื่องมีแค่เอลดราโกดีนะที่ใช้ ต่อไปเหล็กไซเบอร์ เหล็กไซเบอร์นี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มันแบบมันพัฒนาต่อมาจากเหล็กไอเพกาซัสพีไฮบริดวิวอ่ะเออ มันจะเบาหน่อย คือมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะเหล็กไซเบอร์ตีมันก็ตีไม่ค่อยแรงนักอะแต่ว่าแบบมันดูแบบเป็นแบบยังไงอะเหมือนหุ่นยนต์เลยอะ <laughs> เหมือนแบบโครงเหล็กหุ่นยนต์อะแบบเป็นแฉกๆอะไรแบบเนี้ย มันจะคล้ายๆกับเหล็กสตอมหน่อยนะ เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน เนี่ยธาตุแล้วมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเหล็กไซเบอร์ เออ มันก็ตีไม่ค่อยแรงอ่ะ มันก็ถือว่ากระจอกมันก็ไม่ได้กระจอกขนาดนั้น ต่อไปต่อภาคสองผม เหล็กกาแล็กซี่ ตัวนี้อันนี้ดี ดีของดีนะผมดีมาก แรง ตีแรง ใช้กับ Galaxy Pegasus ถ้าเป็นกล่องสุ่มก็ Galaxy Cancer ตัวนี้คือใช้กับเปกาซัสเท่านั้น เปกาซัสในเรื่องนะ ใช้กับ Galaxy Pegasus เท่านั้น ตีแรงมาก แบบสีลอกอะโอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปหาสีมาทาใหม่คือมันจะแบบมีโมเมนตัมสูงไง เป็นแฉกอย่างเงี้ย แล้วบวกกับบอททอมเปกาซัสอะที่มันแบบวิ่งเร็วอะบอกเลยว่าชาร์จโมเมนตัมดีๆมาก ตีก็แรง ต่อไปเหล็กเมเทออเหล็กเมเทออนี่ผมมันก็ดีนะผมดี และมันก็ใช้กับหลายตัวด้วย มันใช้กับเอลราโกแอสซอลเอลราโกรัชมันใช้กับหลายตัวเลย อันนี้คือ แบบยังไงอะ มันคือเหล็กเมเทออที่แบบดี ผมนับว่าดีเลย แต่เสียดายอย่างหนึ่งมันใช้กับพลาสติกที่เป็นยางแบบเนี้ย ถ้ามันไม่ใช่พลาสติกที่เป็นยางใช้เป็นแบบ หมายถึงเอายางไปไว้ ที่อื่นอะ แต่มันจะอุบาทเกินไป <laughs> เอายางไปไว้ที่อื่นอะ มันจะตีแรงกว่านี้ไง แต่ว่าอันเนี้ยมันชาร์จโมเมนตัมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ถือว่าพอใช้ได้ ต่อไปเหล็กเร เหล็กเรนี่มันไม่รู้เป็นสายแฮกหรือเปล่านะแต่ว่าเหล็กเรอ่ะ มันก็คือเลเออมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นไม่ได้ว้าวเลยขนาดนั้นมันใช่กับเลยูนิคอโนกับเลกิวอ่ะและแถมยังมีเลแคนเซอร์ เลแคนเซอร์อีก2ตัว เออมันใช้เลเหล็กเลอ่ะ ดีไหมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นคือมันก็ปานกลางอ่ะเป็นเหล็กปานกลางที่ผมนับว่าชอบปานกลางนะ ก็ พอใช้ได้ ตีก็ได้อยู่นะผมต่อไป เทพเจ้าสกรูสกรูนี่ตีแรงมากใช้กับสกรูแคปิคอนนะแต่ถ้าเป็นฟาก 4D ก็ใช้กับรีล่าฟ็อกซ์ ขึ้นภาพเยอะเนี่ย <laughs> คือ บอกเลยว่า ผมโคตรชอบเหล็กสกรูเลยมันแบบตีแรงอะ ยังไงมันแรงเออเนี่ย มันหนาอีกอะมันหนา แล้วมันก็แบบมี3แฉกอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกับแกล็กซี่อะ ไม่คล้ายเลย <laughs> คล้ายกับ คล้ายกับสตอมแต่ว่ามันจะมุนกว่าสตอม มันดีตรงที่ว่ามันเหมือนพัฒนามาจากสตอมอ่ะผมเดานะ ผมกาวมันเหมือนมันพัฒนามาจากกันอ่ะ เออมันตีแรงนะไอเนี่ย เออผมชอบเลยอันเนี้ยชอบเลยต่อไปเหล็กทอร์นาโด เหล็กทอร์นาโดก็ เฉยๆนะ เพราะเฉยๆยังเบาไปนิดเพราะว่าเบาไปนิดนึงสำหรับผมนะ คือเหล็กทอร์นาโดก็เบาไปนิด เนี่ยมันเบา คือด้วยความมันเล็กด้วยเหล็กทอร์นาโดตีก็แรงนะตีแรงอยู่ เออผมชอบอยู่ ต่อไปเหล็กไนท์แมร์เหล็กไนท์แมร์ผมก็ชอบแล้วผม และประเด็นคืออะไรรู้ป่ะตอนที่ผมเห็นไนท์แมร์เหล็กไนท์แมร์คือครั้งแรกที่ผมเห็นอะผมเรียกว่าเหล็กเลไง คือผมลองไปทาบดูมันเหมือนกันมากเลยเหล็กไนท์แมร์กับเลอะมันใช้กับไนท์แมร์เล็ก มันใช้กับไอ้ไดโนเสาร์อะเนี่ยไดโนเสาร์ไม่ขึ้นภาพอะเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ข้างๆผมพอดี คือไนท์แมร์เล็กอะมันแบบ คือมันนับว่าดีมันก็ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นอะ ไม่ได้ว้าวเลยขนาดปานกลางนะผมให้ปานกลาง หนักก็หนักอยู่ ให้ปานกลางเลยอันนี้ก็ตีแรงอยู่แต่มันเสียท่าไอ้ตัวที่มัน ใช้เหล็กเนี่ยมันไม่ค่อยดี มันแบบเอาเป็นสายนิ่งซะงั้นต่อไปไปภาค 4D กัน Mercury นี่ดีนะผมดีเลย แต่ผมเกลียด ทำไมเขาถึงสร้างมาให้รังแกแบบแกง น้อง Mercury Anubis ขนาดเนี้ย ทำไมเขาถึงสร้างมาแบบแกงขนาดเนี้ย ผมไม่เข้าใจเลยอะแกงน้องแบบ Mercury Anubis ทำไมอะเนี่ยแกงน้องทำไม น้องใช้ bottom เนี่ยมันไม่ดีเลยไม่ได้เรื่อง กาก กากมากมันถลายสนามอะไม่ดี แต่ถ้าเกิดมันแบบ เอาไปใส่ก้นอื่นอย่างแฟตแล้วทำให้มันสูงกว่าเดิมอะมันจะดีมากมันจะตีแรงมากเว้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับผมแค่ระบายอารมณ์ผมขอระบายอารมณ์ไปหนึ่งกับเหล็กนี้ มันใส่คอมโบอะไรของมันก็ไม่รู้ ก็ดีนะผมเหล็กนี้ดีต่อไป Forbidden Forbidden นี่ก็ พอใช้ได้นะให้ปานกลางเหมือนเดิมมันก็เบาๆแต่มันเบาไป มันจะมีสองแฉกไงเห็นไหมมันจะมีสองแฉกมันคล้ายเหล็กเฟรมเลยดูดิมันคล้ายเหล็กเฟรมเลยอ่ะ เผลอๆไอ้ตัวเนี้ย ไปดึงผมค้นภาค X ไปหนึ่ง เผลอๆไอ้ตัวเนี้ย มันโดนเอาไปพัฒนาเป็นวิสาดไอโร่ในภาค X แหละ เนี่ย แต่ความจริงผมคิดว่าเหล็กเฟรมน่าจะ วิสาดไอโร่น่าจะพัฒนามาจากเหล็กเฟรมมากกว่านะเพราะว่า ธาตุเหล็กเฟรมมันเหมือนกว่า ไอ้นี่คือเหมือนเอาเหล็กเฟรมมาใส่เหมือนเอาเหล็กเฟรมมาพัฒนา ใช้ได้นะใช้ได้ตีแรงอยู่แต่เบาไปนิด ต่อไปเหล็กบิ๊กแบงโอ้พระเจ้าอีกกัน หนักมากเหล็กหนักเหล็กหนักเลย ใช้กับบิ๊กแบงไปซัดใส่แล้วแน่นด้วย คือเหล็กมันแน่นมากถึงมันจะทำให้ตีออกไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันแน่นมากเลยมันแน่นมากอ่ะ เนี่ยกำแล้วเต็มมือเลยมันแน่นมากเลย เหล็กเนี่ย ชอบนะชอบ เหล็กเนี่ย ต่อไปเหล็กโอเมก้าเหล็กโอเมก้าคือดีนะผมดีมากเหล็กโอเมก้าเหตุผลเดียวกับอาดูบิสที่มันไม่ คือมันใช้แท็ก bottom อะไรของมันก็ไม่รู้ มันใช้อะไรของมัน เฮ้ยมันใช้อะไรของมันก็ไม่รู้ไง คือเหมือนทาคาระโทมี่อ่ะเขาคิดอะไรอยู่คือเขาคิดอะไรในหัวคือแบบ หรือคนเขียนอะคนเขียนเป็นไฟเบเบดอะเหมือนเขาคิดอะไรอยู่แบบ คอมโบน่าจะเป็นคอมโบสิ้นคิดจริงแหละ เนี่ย มันเตี้ยทุกคนมันเตี้ย แต่ผมก็ขอบคุณคนสร้างมากๆเลยนะขอบคุณทุกอย่างจริงๆเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล่นกับเบสเตเดียมไวท์สแควร์ไทยสนุกมากตัวเนี้ย ผมจะด่าไปเยอะเขาเถอะผมจะด่าไอเบตัวนี้เยอะขนาดไหนผมก็ยังชอบอยู่ดีโอเมก้าดราโกนิส ชอบมากโอเมก้าเหล็กโอเมก้าชอบมาก ผมพูดย้ำ <laughs> ชอบ ชอบ ชอบครับตีแรงอยู่ตีแรงตีแรง ต่อไปเหล็กสุดท้ายเหล็กที่ผม เชี่ย ผมขอโทษที่พูดคำหยาบผมขอโทษอันนี้ผมขอโทษขอโทษจริงๆผมขอโทษ ผมเผลอพูดผมขอโทษ มันเป็นรายการเด็ก โอ้ยผมพูดทำไมเนี่ย ขอโทษจริงๆนะครับผมขอโทษ โอเคต่อ เหล็ก เจ้าเหล็ก Destructor นะผม Destructor แต่มันต้องใช้กับพลาสติกแบบนี้นะ มันต้องใช้กับพลาสติก ผมเลยเอามาประกบกันอย่างนี้ หนักนะผมชอบเหล็กนี้มาก ตีแรงมาก หนัก ชาร์จโมเมนตัมก็ดี ชอบใช้กับ e l d r a g o Destructor โอเค พูดสั้นๆ ได้ใจความ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับเหล็กวันนี้ผมเรื่องเหล็ก เรื่องของ ผมจะตั้งชื่อรายการว่าอะไรดีอะเรื่องเหล็กๆแล้วกันนะ <laughs> เรื่องเหล็กๆเออ เรื่องที่จริงมันเรียกว่า Metal View แหละ แต่ว่าผมเลือกเรียกเหล็กดีกว่า เรื่องของเหล็กๆเออ ดีไหมดีไหมเออ ดีดีดีโอ้คุยกับใครเนี่ย <laughs> คุยกับกล้องอยู่เลยนะ โอเค คลิปหน้าผมจะมาทำเหล็กอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะผม คลิปนี้ทำเหล็ก แอคแทก นะผม คลิปหน้าอาจจะเป็นเหล็ก Defense Balance Stamina ก็ได้ แต่ว่าผมขอสปอยไว้เลยว่าผมอยากจะเก็บ balance ไว้สุดท้าย ใช่ ผมอยากจะเก็บ balance ไว้สุดท้ายเลย เพราะ balance มีน้อย จบ บ๊ายบาย